เอาละครับกลับเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของ Nier Gestalt หรือว่า Nier Replicant ครับ ต้องบอกว่าทั้งสองชื่อเป็นเกมเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ตัวละครกับช่วงเวลาเพียงเล็กน้อย ซึ่ง Replicant นั้นก็เป็น Exclusive ให้กับ PlayStation สาม ด้วยนะครับ โดย Nier นั้นเป็นภาคต่อจากฉากจบแบบที่ ห้า ของเกม Drakengard หลังจากที่ราชินีปีศาจเดินทางผ่านประตูมิติมายังกรุงโตเกียวในยุคปัจจุบัน เคมและแองเจลัสมังกรคู่ใจของเขาได้ต่อสู้จนเอาชนะเธอได้ในที่สุดทว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นไม่มีใครรู้ได้นะครับ จนกระทั่งช่วงเวลาของ Nier นั่นเอง ซึ่งเนื้อเรื่องต่อจากนี้ผมจะอ้างอิงจาก Nier Gestalt เป็นหลักแล้วกันนะครับ โดยเหตุการณ์ได้ดำเนินมาจนถึงปี สองพันสี่สิบเก้า ณ เมืองเมืองหนึ่งที่ตอนนี้ได้พังพินาศลง พายุหิมะที่กำลังพัดพาผนวกกับภาพของการตกทุกข์ได้ยากของผู้ที่รอดชีวิต เรื่องราวแสดงให้เราได้เห็นตัวเอกสองคนครับ ซึ่งพวกเขาก็คือ Nier ผู้เป็นบิดา แล้วก็โยนาลูกสาวของเขาที่กำลังป่วยหนักครับ ทั้งคู่นั้นถูกโจมตีโดยกลุ่มปีศาจ Nier นั้นพยายามปกป้องโยนาอย่างสุดความสามารถ ทว่าก็ไม่อาจต้านทานได้ไหวนะครับ จนสุดท้ายเขาจึงได้ตัดสินใจพึ่งพลังจากหนังสือลึกลับเล่มหนึ่ง ที่เขาปฏิเสธที่จะใช้มันในตอนแรก การต่อสู้ได้จบลงด้วยชัยชนะของ Nier ครับ ทว่าเมื่อเขากลับมาหาโยนาก็พบว่าเธออาการทรุดลงอย่างหนัก และจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้จบลง โดยเวลาได้ดำเนินต่อไปอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ปี
So, so I wanted to.
No! Yona! Yona! We need help. We need help! Please, anyone! Help! Help us! Yona.
Nier นั้นยังคงหาทางรักษาลูกสาวของเขาอยู่ ทั้งสองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้านก็ต่างให้ความช่วยเหลือทั้งสองครับ แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือเวลากว่า พันปี
Even if that doesn't
ทำไมทั้งคู่จึงยังมีชีวิตอยู่ได้
monsters wearing shades
เหตุการณ์นั้นได้ดำเนินไปตามปกติทว่าวันหนึ่งครับ
threatening our very life.
โยนาได้หายตัวไปเพื่อตามหาดอกไม้ลูนาเทียณวิหารโบราณ Nier ได้ไล่ตามไปช่วยโดยระหว่างทางเขาได้พบกับหนังสือเวทมนต์พูดได้เล่มหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เขาสามารถใช้เวทมนต์ได้นับตั้งแต่ตอนนั้น โดยหนังสือเล่มนี้ก็มีชื่อของตัวเองด้วยนะครับ นามว่ากริมมอร์ไวส์ Nier และกริมมอร์ไวส์ได้ต่อสู้กับปีศาจจนเอาชนะและสามารถช่วยโยนาเอาไว้ได้ในที่สุดครับ ผนวกกับการค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของโยนาว่า สาเหตุทั้งหมดนั้นมาจากเชื้อโรคที่มีชื่อว่า Black Scrawl Virus ซึ่งไวรัสตัวนี้นะครับยังมีความเชื่อมโยงกับปีศาจที่เคยโจมตีพวกเขาด้วยครับทว่าทางออกก็คือพวกเขาเชื่อว่าหากรวบรวม Seal Verse ให้ครบ
Yona, no!
นั้นจะเป็นการมอบพลังให้กับกริมมอร์ไวส์เพื่อกำจัดโรคร้ายนี้ให้หมดไปจากโยนานั่นเองการเดินทางเพื่อตามหา Seal Verse จึงได้เริ่มต้นขึ้น ครับ
That's uh,
ซึ่งภารกิจใน ครั้งนี้ทำให้ Nier ได้พบกับเพื่อนร่วมเดินทางของเขาอีกสอง
quite the outfit.
คนนั่นก็คือไคเน่และก็เอมิล
I fear we have cracked.
การผจญภัยของทั้งสี่ทำให้ไคเน่ต้องสละชีวิตตนเอง แล้วก็ได้กลายเป็นหินไปในที่สุด อีกทั้งการเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่าง Nier แล้วก็ชาโดว์ลอร์ดผู้ครอบครองหนังสือเวทมนต์อีกเล่ม ซึ่งชื่อของหนังสืออีกเล่มนี้ก็คือกริมมอร์นัวครับ อย่างไรก็ตามในท้ายสุดโยนาก็ถูกชาโดว์ลอร์ดจับตัวไปจนได้ระยะเวลาได้ผ่านไปถึง
These creatures.
ห้า ปี Nier ที่ตอนนี้ได้ถอดใจแล้วครับว่าจะได้เจอกับลูกสาวของเขาอีกครั้ง เหตุการณ์ต่างๆก็กลับยิ่งเลวร้ายขึ้นเมื่อเหล่าปีศาจได้กล้าแข็งแล้วก็ทรงพลังขึ้น มันทำให้ชาวบ้านต้องพบกับความยากลำบาก สัตว์ป่าเริ่มหลบหนีกันไปหมดนะครับ หมู่บ้านของพวกเขาต้องปิดประตูทางเข้าอยู่ตลอดเวลาทั้ง กลางวันกลาง
I spend every waking minute searching.
คืน และเราก็เชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือ Shadow Lord นั่นเองเอมิลเพื่อนที่ยังเหลืออยู่ของ
Nothing save heartache.
Nier ได้มาบอกกับ Nier ว่าเขาค้นพบวิธีช่วยเหลือไคเน่ให้พ้นจากสภาพกลายเป็นหินแล้ว ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินทางไปยังคฤหาสน์ของเอมิลอีกครั้งครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ทำให้เอมิลได้ระลึกความทรงจำของเขาเมื่อครั้งอดีตได้ว่าเขาและฮาลัวน้องสาวของเขานั้นถูกจับตัวมาทดลอง เพื่อวิจัยอาวุธที่กระทำขึ้นภายใต้คฤหาสน์แห่งนี้ โดยโปรเจกต์นั้นก็มีชื่อว่าโปรเจกต์เกสเทลนั่นเองครับ ซึ่งน้องสาวของเขาได้รหัส Number Six ครับ และเธอก็ได้ถูกใช้เป็นสุดยอดอาวุธ ส่วนเอมิลผู้ซึ่งมีรหัส Number Seven นั้นถูกสร้างมาเพื่อกำจัดน้องสาวที่ควบคุมไม่ได้ครับ มันจึงทำให้ความสามารถของเอมิลก็คือดวงตาที่สามารถทำให้ใครก็ตามที่เขาจ้องมองนั้นกลายเป็นหินนั่นเอง การต่อสู้กับ Number Six จึงได้เริ่มต้นขึ้นครับ ทว่าในตอนจบเอมิลที่ถูกกลืนกินเข้าไป สุดท้ายร่างกายของเขาก็ได้กลายเป็นร่างโครงกระดูกน่าเกลียดน่ากลัว แต่ยังไงก็ตามสติสัมปชัญญะของเขานั้นยังอยู่ครบ จากนั้นทั้งสามจึงเดินทางไปยังตำแหน่งที่ไคเน่ถูกสาปให้เป็นหิน เอมิลได้ใช้พลังของเขาคืนร่างเดิมให้เธออีกครั้งนะครับ และไคเน่ก็ได้กลับมาเข้ารวมกลุ่มในรอบ ห้า ปี นอกจากนี้พวกเขายังได้ keystone ที่เชื่อว่าจะเป็นกุญแจที่จะพาพวกเขาไปเจอกับ Shadow Lord อีกครั้งด้วยจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าว ซึ่งมันก็คือวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ Nier ได้พบกับกริมมอร์ไวส์เป็นครั้งแรกนั่นเอง ทว่าเมื่อเข้าไปพวกเขากลับพบกับโพโพล่าและก็เดโวล่า สองพี่น้อง ฝาแฝดที่ทำ
We didn't want to fight.
หน้าที่เป็นที่ปรึกษาสูงสุดประจำหมู่บ้านที่ Nier และโยนาอาศัยอยู่ ทั้งคู่ ได้เปิดเผยความจริงให้ฟังว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ที่พวกเราได้เห็นทั้งหมดบนโลกใบนี้
We didn't want to.
นั้นไม่ใช่มนุษย์จริงๆเลยสักคน พวกเขาเป็นเพียงแค่ shell หรือว่าเปลือกนอก หรือจะเรียกว่า Replicant ที่เป็นเสมือนมนุษย์จำลอง
Sorry.
ที่มีลักษณะภายนอกเหมือนมนุษย์
This is our fate.
ก็ได้
Of course we can.
ซึ่ง Replicant เหล่านี้ถือกำเนิด มาจากโปร
Power will come from us, not our space.
เจกต์ Gestalt นั่นเองครับว่ากันว่าเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย
It's
ปีก่อนมนุษย์พยายามที่จะเอาตัวรอดจากการระบาดของไวรัสที่ได้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์
lonely small.
พวกเขาจึงคลอดโปรเจกต์ Gestalt ขึ้นมาเพื่อยืดอายุของมนุษย์ออกไป โดยการย้ายจิตของมนุษย์เข้ามาในร่างจำลองที่ปราศจากเชื้อโรค โปรเจกต์นี้สำเร็จไปได้ด้วยดีในช่วงเริ่มต้นครับ ทว่า Replicant นั้นกลับเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มพัฒนาอัตลักษณ์ของความเป็นมนุษย์ขึ้นมาอย่างเต็มตัว ทำให้จิตใจของมนุษย์ปกตินั้นไม่สามารถถ่ายโอนข้ามมาได้ครับหรือว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือจิตที่ถ่ายโอนเข้าสู่ร่าง Replicant นั้นไม่สามารถครอบครองร่างนั้นได้โดยสมบูรณ์
The answer to every riddle lies within the heart of the shadow.
แล้วก็ถูกปลด ปล่อยออกมาใน ที่สุดครับ เพราะว่าร่างจำลองได้พัฒนาจิตใต้สำนึกของตัวเองขึ้นมาโดยมีรากเหง้าของจิตใจเดิมของมนุษย์ต้นแบบอยู่นั่นเอง
You must search for that answer yourself.
ฉะนั้น ปีศาจที่ Nier ต้องต่อสู้ด้วยที่แท้ก็คือวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นที่ถูกกลืนกินโดยไวรัสครับ พวกเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความเครียดแค้นและแรงปรารถนาที่จะกลับคืนสู่ร่างของตัวเองเอาล่ะสำหรับเนื้อหาต่อจากนี้จะมีฉากจบด้วยกันหลายแบบครับ ซึ่งผมขออนุญาตติดคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำฉากจบแต่ละแบบให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่ๆครับผม อดใจรอกันหน่อยนะครับ และข้อมูลทั้งหมดที่ได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนั้นผมแปลมาจากเว็บไซต์ Nier Wikipedia นะครับ อาจจะไม่ได้ถูกต้องครบถ้วนทั้งหมด แต่ก็ต้องบอกว่าเกมเกมนี้นั้นมีเนื้อหาที่เยอะมากๆเลยนะครับ มีรายละเอียดทั้งอารมณ์ความรู้สึกเนื้อเรื่องที่ดีมากๆเลยด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่อยากเล่นก็แนะนำให้กลับไปเล่นกันได้นะครับ และข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับฉากจบแต่ละแบบนะครับ ผมจะมาทำให้ดูเป็นฉากๆไปเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดีกว่าจะมาสรุปรวบๆไปนะครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอเนื้อเรื่อง Nier Gestalt ใน episode นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ